สำหรับในวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมทดสอบนะครับ เรียกว่าเป็น First Impression หรือว่า Test Drive นะครับ กับ Nissan Sylphy Turbo ฮะ ผมชอบช่วงของการตอบสนองที่แรงบิดมาสูงตั้งแต่ช่วงรอบต่ำ สองพัน นิด ๆ ยาวไปถึง ห้าพัน รอบทำให้การเติมคันเร่ง แล้วก็เรียกกำลังใช้งานในแต่ละช่วงจังหวะของสนามทดสอบเนี่ย รู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมีกำลังแล้วก็ขับขี่ควบคุมได้ดี
ถ้าได้ลองขับแล้วเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนเรื่องของพละกำลังแล้วก็เรื่องของช่วงล่าง
อัตราเร่งแตกต่างขึ้นมานะครับ ให้ความรู้สึกได้นะครับ อัตราเร่งสำหรับราขับวันนี้โดยรวมก็ก็อยู่ในเกณฑ์ประทับใจนะครับเรื่องเรื่องอัตราเร่งที่ดีขึ้น
ซีดานสี่ประตูพาโลซีเนี่ยในคลาสบ้านเราเนี่ยนี่คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่แรงที่สุดในคลาส
ได้เรื่องของ feeling การขับที่สนุกขึ้นกว่าเดิม แล้วก็สปอร์ตเร้าใจขึ้นกว่าเดิม
ถือว่าเป็นหนึ่งประสบการณ์ครับที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับการทดลองขับ Nissan Sylphy Turbo คันนี้ครับ